สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับผมวันนี้มีทั้งหมด 7 ตัวก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับผมก็ทุกคนตอนนี้ผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมตอนนี้ เริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับผมก็สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือรับชมคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็คุณจะได้รหัสเน็ตที่ผม ไม่แจกในสาธารณะเนี่ยนะครับด้วยนะครับผมก็ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เดือนละ 25 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะ แนะนำว่าใช้ซิม 2 ซิมสำรอง ซิมที่เราไม่ใช้งานเป็นซิมหลักเนี่ยนะครับ มาสมัครดูนะครับผมแล้วก็ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ รหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไข ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย สำหรับตัวแรกนะครับ ดอกจัน808 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 15 กิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนนะครับผม ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน808 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 15 กิก ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนนะครับ ตัวที่ 2 ดอกจัน878 ครับผม ดอกจัน2 ดอกจัน1 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 320 MB นะครับผมใช้งานได้ 1 วันนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน878 นะครับ ดอกจัน2 ดอกจัน1 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 320 MB ใช้งานได้ 1 วันนะครับผม ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน878 นะครับผม ดอกจัน7038 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 320 MB นะครับผมใช้งานได้ เอาขออภัยนะครับ ดอกจัน878 นะครับผม ดอกจัน7038 ดอกจัน9 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 320 MB นะครับผมใช้งานได้ 1 วันนะ สำหรับตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน900 นะครับผม ดอกจัน7162 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 10 กิกใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน900 นะครับ ดอกจัน7162 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 10 กิกใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ตัวที่ 5ตัวที่ 4 นะครับผม ดอกจัน878 นะครับ ดอกจัน ตัวที่5สิทุกคนโอเคขออภัยนะครับดอกจัน878ดอกจัน808 118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะครับ แล้วก็ตัวที่6นะครับดอกจัน878นะครับผมดอกจัน808 344สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม50 Mbps นะครับผม50 MB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 344สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้50 MB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายดอกจัน878นะครับดอกจัน88สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับผมดอกจัน878ครับผมดอกจัน88สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงไปน่าจะถึง 3,500 แล้วนะคิดว่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับ go to 4,000 ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะหารหัสเน็ตใหม่ๆมาแจกให้ทุกคนอีกนะครับ อย่าลืมนะครับผมใครอยากจะสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางสามารถ สมัครสมาชิกได้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน901นะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คือ สมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน901นะครับผมดอกจัน935ดอกจัน9นะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจัน901เนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจัน935ดอกจัน9เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจัน190สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม